สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม Sword Adventure นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมมือถือกันอีกแล้วนะคะ โอเค พี่ขวัญอยู่เซิร์ฟหนึ่งนั่นเองนะคะ เราเข้าเกมกันไปเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมแล้ว น่ารักมากเลยดูสิ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูตรงมุมขวามือด้านล่างค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะมีหินเวลาฮีโร่กระเป๋าอุปกรณ์ market เรียกเชิญนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูฮีโร่ก่อนดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะฮีโร่ของพี่ขวัญก็มีเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะมีราชินีเอลฟ์นั่นเองนะคะไรเดอร์ซีดค่ะ เอลฟ์พายุ ทูตมังกร ลักกี้น้อย สไนเปอร์ อัศวินแสงไฟนะคะ มือธนูปีศาจแมวค่ะ แล้วก็ไอเวอร์สันหัวล้านค่ะ นักฆ่าป่าเถื่อนค่ะ แล้วก็เรคเคนนะคะ แล้วก็อากิค่ะ แล้วก็นักดาบมืดนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีหลายตัวมากนะคะ แต่ว่าตัวที่พี่ขวัญเล่นนะคะ นั่นก็คือเอลฟ์พายุนั่นเองค่ะ ที่ให้เป็นหัวหน้าทีมอยู่ตอนนี้นะคะ เอลฟ์พายุนะคะ มีพลังช่วยเหลือเวทในระยะใกล้ค่ะ และก็ยังเป็นฮีโร่ที่ชำนาญการใช้กระบี่อีกด้วยนะคะ สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่ะ และก็ skill สุดยอดนะคะ สามารถเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะคะ โห ถือว่าโหดมากๆเลยนะคะ ตีได้ด้วยแล้วก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะคะ เจ๋งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันที่อุปกรณ์กันดีกว่านะคะ เราจะมาตีสร้างนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงตีสร้างนี้นะคะ น้องๆสามารถมาอัพดาวนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของอาวุธได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัพดาวกันดีกว่าเนาะ นี่อัพดาวดาบเลย อัพดาวสิ อ๋อ อัพดาวแล้วนะคะ แข็งตัว คือต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะ <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ นี่ เย้ ตอนนี้นะคะ อาวุธของเราก็โหดมากเลยนะคะ ก็จะมีเครื่องป้องกันด้วยนะคะ พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ มาอัพดาวกันดีกว่า ทาดา อัพเสร็จแล้ว นี่ แล้วก็มาเสริมความแข็งแกร่งเลยค่ะ เยี่ยม อัพดาวดีกว่า นี่แน่ อัพดาวไปเลยค่ะ นี่โล่ของเราก็จะโหดขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค น้องๆนะคะ ก็ต้องพยายามมาอัพบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ความแข็งแกร่งของเราแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเอง ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็มีปีกแค่เดียวเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัพดาวกันดีกว่าค่ะ นี่ เงินหมด <laughs> เงินหมดค่ะ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนแป๊บนึงนะคะ คือต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะ สำหรับการอัพดาวนั่นเองนะ โอเค พอแล้ว สองแสนห้า โหดมากเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เรียนเชิญกันดีกว่านะคะ ซึ่งเราจะสามารถสุ่มได้นะ โอเค สุ่มฟรีหนึ่งครั้งค่ะ จัดการเลย จับหนึ่งครั้ง จะได้อะไรล่ะ ได้เป็นหินวิญญาณมานั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็จะมีแบบเพชรนะคะ อันนี้จะได้เป็นฮีโร่นั่นเองค่ะ มาสุ่มหนึ่งครั้งค่ะ จะได้ฮีโร่อะไรมานะ อ๋อ อันนี้ได้เป็นเครื่องประดับนะคะ ไม่ได้ฮีโร่อะ อยากได้ฮีโร่อะ ลงทุนหน่อยละกันมา สิบครั้งนะคะ จะใช้ สองพันหกร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะคะ โอเค จับสิบครั้งเลยค่ะ ดูซิจะได้ฮีโร่โหดมาหรือเปล่า โอ้ ได้แต่เครื่องประดับมานะคะ
มีชีวิตอยู่ต่อไป ดูโลกใบนี้จนถึงวาระสุดท้าย
ลัคกี้น้อยเรามีแล้วว่า ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะได้เป็นพวกเครื่องประดับนะคะ แล้วก็ชุดเกราะนะคะ แล้วก็อาวุธด้วยนะคะ แต่ว่าฮีโร่นะคะ ก็จะได้เป็นลัคกี้น้อยนะคะ แล้วก็ไอเวอร์สันหัวล้านนะคะ ซึ่งพี่ขวัญก็มีอยู่แล้วอะ เสียใจอะ <laughs> อยากจับอีกอะ ขออีกสักรอบแล้วกันนะ อะ ดูซิจะได้ฮีโร่หรือเปล่า โอ้ ได้อาวุธมาโหดมาก
นักรบแนวหน้า ดูเหมือนว่าโรงพยาบาลนี้ยังต้องการข้าอยู่นะ
อากิเขาก็มีแล้วอะ สไนเปอร์เขาก็มีแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราจะได้ฮีโร่ตัวซ้ำๆแล้วนะคะ เพราะว่าของขวัญมีหลายตัวแล้วนะคะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ กลับดีกว่าค่ะ เราไปดูที่ฮีโร่กันอีกรอบค่ะ แล้วก็จะมาใส่ชุดให้เขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันที่ฮีโร่กันอีกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เอลพายุของขวัญนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ เป็นชุดที่โหดมากเลยนะคะ อัพเลเวลได้ไหม ง่ำ กินสิ อร่อยนะ กินอีกได้ไหมอ่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะสามารถอัพ skill ได้นั่นเองนะคะ โอเค อัพเลย อุปกรณ์เหรอ ปุ่มเสริมแกร่งทั้งตัว อ่ะ ตกลงสิ ตึ้ง อ๋อ โอเค เขาก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ไหนมาดูตัวอื่นสิ ตัวนี้ค่ะ อืม โอเค เราต้องมาอัพเลเวลก่อนให้เขากินอาหารก่อนนะคะ โอเค อัพ skill ได้แล้ว ทาดา อัพชั้นนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้ของเยอะนิดนึงนะคะ อัพไหม โอเค ลองมาอัพกันดีกว่า อัพชั้นเลย ก็จะโหดขึ้นนั่นเองนะคะ ปริ้ง โอ้โห โหดขึ้นมากแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่ Market ค่ะ นี่ก็จะมีร้านค้านั่นเองนะคะ เราสามารถมาซื้อของได้นั่นเอง โอเค มีชุดเกราะด้วยนะคะ แล้วก็มีฮีโร่ขายด้วยนะคะ อืม แต่ว่ามันจะได้แค่คูณหนึ่งนะคะ แต่ว่ารู้สึกแพงเหมือนกันเนาะ โอเค ขวัญอยากได้เป็น เอ่อ โล่นะคะ โอเค ซื้อโล่แล้วกันค่ะ แล้วก็ซื้อชุดเกราะนะคะ ตอนนี้นะคะ sniper ของเรายังไม่ได้ใส่อาวุธเลยอะ โอเค ใส่อาวุธเลย ตาดา อัพเลย ดีมาก อ่ะ กินอาหารสักหน่อย อี เอ็กซ์ พี จะได้เพิ่ม โอเค อัพ skill ค่ะ sniper ก็โหดเหมือนกันนะ ยิงแบบตุ้มตามตุ้มตามเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถซื้อ skill อัพแต้มได้นะคะ ซึ่งซื้อเลยค่ะ จะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เพชรนั่นเองค่ะ นี่จะได้ ยี่สิบ skill นั่นเองนะคะ นี่อัพเต็มแล้ว โหดมากเลยตอนนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วนะคะ เรากดไปที่สายหลักเลยค่ะ นี่ ตาดา การต่อสู้ของเราจะโหดร้ายแค่ไหนนะ ก็จะเป็นด่านที่หกนะคะ ร่างก๊อปปี้อันตรายค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ฮีโร่ที่พี่ขวัญเลือกใช้เป็นหัวหน้าทีมนะคะ นั่นก็คือเอลพายุค่ะ ต่อมาคือราชินีเอลค่ะ ภูตมังกรนะคะ ไรเดอร์ซีดนะคะ แล้วก็ลักกี้น้อยนั่นเองค่ะ โอเค ต่อสู้เลยดีกว่าเนาะ
วางใจเถอะ ข้าช่วยทุกคนได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขวัญเปิดเป็นแบบ เอ่อ ระบบอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าเราจะสามารถควบคุมฮีโร่ของเราได้นั่นเองนะคะ เห็นไหม อันนี้พี่ขวัญควบคุมอยู่นะคะ โอเค มาแล้วเหรอ บอส จัดการสิ นี่แน่ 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 อืม <laughs> โอ้โห บอสมีพลังฟื้นฟูนั่นเองนะคะ เราต้องจัดการ ใช้ท่าไม้ตายซะหน่อยสิ
คิดว่าผู้หญิงจะถูกรังแกง่ายๆ
นี่โอ้โห พลังฟื้นฟูโหดมาก สู้เขา โอ้ my god เขาฟื้นฟูแล้วอะ เราต้องสู้เขา นี่แน่
อ้า
จัดการเลย
ขอโทษนะ ข้าคงคิดฟุ้งซ่านไปหน่อยนะ
โอ้โหโหดมาก ฟื้นฟูอีกแล้ว เร็วๆ จะชนะแล้ว สู้เขา โอ้ my god เจ็บ <laughs>
อย่าคิดว่าผู้หญิงจะถูกรังแกง่ายๆนะ ต้องการข้าเหรอ
สู้เขาค่ะสู้เขา
ต้องขอร้องให้เขาก่อนถึงจะถูก
ฟัน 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 อื้อหือ ตัวนี้โหดเหมือนกันนะคะเนี่ย บอสตัวนี้ อ้า ตายแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ชนะนะคะ โอ้โห โอเคค่ะ เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ใช้ตัวเดิมนะคะ ชอบตัวเดิม <laughs>
วางใจเถอะข้าช่วยทุกคนได้อยู่แล้ว
ระวังนะ <laughs> เดี๋ยวมันฟาดหน้านะ ระวังด้วย โอเคค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ ของพี่ขวัญจะเป็นฮีโร่ผู้หญิงหมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะสามารถสวิตช์ได้นั่นเองนะคะ โอเค จะไปใช้แบบเป็น sniper แล้วกันเนาะ นี่จะเป็นปืนนะคะ แล้วก็นักดาบอีกคนนึงนั่นเองนะคะ ลัคกี้น้อยนั่นเอง อ่ะ ไป
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
ฉันมาแล้วนะ โอ้โห บอส โอ้โห ตายง่ายมาก ชนะแล้วค่ะ เฮ้ย เราได้อะไรอ่ะ ดูสิ อ๋อ ได้รางวัลนะคะ โอเค รับมาเลย ด่านต่อไปนะคะ คุ้มกันยูอินั่นเองค่ะ ไปเลย วางใจเถอะยูอิ ความสามารถของพวกเราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง โอเคปะค่ะ
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
เราต้องคุ้มกันยูอินั่นเองนะคะ ปะ จัดการ นี่แน่ อย่าเข้ามาใกล้ยูอิของฉันนะ ฮ่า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  ยูอิทำไมวิ่งช้าจังเลยอะ <laughs> โอเค
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
น่าจะเป็นทางนี้นะคะ ด่านนี้ก็จะเป็นทางหลายทางเหลือเกินนะคะ <laughs> อ๋อ อยู่ห่างจากเป้าหมายเกินไป อ๋อ เราต้องอยู่ใกล้ๆกับเป้าหมายนะคะ ไม่งั้นพวก monster จะไม่เกิดนั่นเอง นี่แน่ นี่แน่ ยูอิจ๋า ไปด้วยกันนะ
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
อ่ะไปทางนี้ดีกว่า ไปเร็ว <laughs> เป็นแก๊งแบบสาวมากอะ เจอบอสแล้ว จัดการเลย นี่แน่ อื้อหือ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า <laughs> จัดการ โอ้โห ไม่บอสโหดจังเลย ใช้ท่าไม่ตาย
ไม่ได้ จะไม่ได้
ชนะแล้วค่ะ โหย
คบหากับพ่อค้า เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มพลังได้
จริงเปล่า
ร้านลึกลับสามารถซื้อชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้
โอ้ มีร้านลึกลับด้วยค่ะ
อย่าลืมล่ะ ใช้ชิ้นส่วนการ์ดสากลมาแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้ที่นี่ ชิ้นส่วนการ์ดสากลจะได้รับจากการผ่านด่าน หรือแยกอุปกรณ์
โอเคค่ะ เรามาผสมกันดีกว่า ยืนยัน โอเคค่ะ เรามาดูกันที่ท้าทายกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีท้าทาย arena นั่นเองนะคะ หรือว่าหลบหนีความตายค่ะ หรือว่าท้าทาย mirror นั่นเองนะคะ เรามาลองท้าทาย arena กันดีกว่านะ ท้าทายคนไหนดีอ่ะ อ่ะ ท้าทายคนนี้ละกัน โอเค มาท้าทายกันดีกว่า
ขวานของข้าหิวจนทนไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้นะคะก็เหมือนเราสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะคะ อ่า มันก็จะเป็นการสู้แบบอัตโนมัติเลยนั่นเองค่ะ โอ้โห ชนะแล้วเหรอ <laughs> เรามาลองหลบหนีความตายดูไหม โอเค ถ้าจะเป็นยังไงนะหลบหนีความตายเนี่ย อืม ง่ายแล้วกันค่ะ ทั่วไป โอเค ตอนนี้สามารถใช้ได้แค่ตัวเดียวนะคะ โอเค ใช้ตัวนี้แล้วกัน โอ้โห หนุ่มหล่อที่ไหนเนี่ย
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
เราต้องหลบใช่ไหมอะ เราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอะ ไม่สามารถกดอะไรได้นะคะ หลบได้อย่างเดียวนั่นเองนะ อ้าย อย่ายิงมาทางนี้เลย อ้าย โดนฉันแล้ว ไม่เอานะ โอ้โห น้องๆต้องแบบหลบแบบเท้าไวมากนะคะ ปะปะ เฮ้ย จะถึงแล้ว
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
ฮ่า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  เสียใจด้วย ข้ามาถึงข้ายังไม่ตาย <laughs> ไปดูท้าทาย mirror กันดีกว่าค่ะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค ท้าทาย เริ่มเลย
อย่าเข้าใจผิดข้าไม่ใช่ไอ้หน้าเขียวตลกตลกนั่นนะ
โอ้โห โอเค สู้อัตโนมัติแป๊บ <laughs> เทคนิคของพี่ขวัญนะคะ ชอบแบบสู้แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราก็บังคับอีกทีนึงอะไรอย่างงี้นะคะ เอ้า ทำไมตายง่ายจังเลยอะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องสู้กับบอสแล้วนั่นเองนะคะ โอเค มา ฉันจะสู้ตายเลยนะ มาแล้ว
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของเวทมนต์
ตัวนี้นะคะเป็นบอสนะคะ ชื่อว่าแกมอายนั่นเองนะคะ โหโหดมากๆเลยนะคะ เป็นบอสที่แข็งแกร่งนะคะ กลายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ มี skill รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีอานุภาพมากทีเดียวเลยนะคะ skill นะคะ สุดยอดเป็น skill ของขอบเขตกว้างสุดนั่นเองนะคะ หลบหลีกยากนั่นเองนะคะ ต้องระวังตำแหน่งพื้นดินนั่นเองค่ะ แล้วก็ปริมาณเลือดของทุกคนนะคะ โอเค เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้วนะ โอ้โห โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะบังคับไปตีตูดเขานะคะ <laughs> ซึ่งขวัญชอบเล่นข้างหลัง เอ้ย หลบแป๊บ เทคนิคของพี่ขวัญนะคะ นั่นคือใช้เอลพายุนั่นเองค่ะ คือแบบเก่งเรื่องกระบี่นะคะ แล้วก็แบบสามารถฟื้นฟูได้ด้วยนะคะ เจ๋งจริงๆค่ะ โอเค บอส โอ้โห ตีหลังค่ะ ตีหลัง อ้าฮ่า ตายแล้วบอส ง่ายมาก <laughs> ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ผ่านมา อืม สี่ด่านแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นแบบ Elite เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบ Elite กันดีกว่าค่ะ นี่ ก็จะโหดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ใช้ตัวเดิมค่ะ <laughs> มาเลย ฉันไม่กลัวหรอก
ได้ลิ้มรสชาติแห่งเวทมนต์
นี่ จัดการสิคะ รออะไร มาแล้ว เทคนิคการเล่นของพี่ขวัญนะคะ ก็จะไม่รู้สิ พี่ขวัญชอบเลือกแบบเป็นตัวที่เป็นเวทมนต์นะคะ เพราะว่ามันก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็แบบมีการฟื้นฟูพลังด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้แบบฮีโร่ของเราเนี่ยแบบดูโหดมากนะคะ ทำให้ไม่ตายไวประมาณนั้น <laughs> โอ้ย บอส โหดมาก โอเค ด่านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสู้กับบอสอีกแล้วนะ โอเค จัดการเลย บอส ฉันไม่กลัวเธอหรอก
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติแห่งเวทมนต์
โอเค มาแล้วนะคะ เป็นบอส บอสหมีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ตีแรงมาก <laughs> ตายแล้ว เย้ ชนะ เฮ้ย ด่านนี้น่ากลัว ด่านนี้เป็นเหมือนแบบ หลุมศพอะน่ากลัวมาก จัดการสิครับ ผีมา ผีมาน่ากลัว เอ้ย ผีมาน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เราต้องไปคุ้มกันเขา
ให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติแห่งเวทมนต์
มันจะไม่ไปจากเธอนะ ที่อยู่แถวนี้ นี่แน่ นี่แน่ มาอีกแล้ว <laughs> หลุมศพมีลิ้นด้วย จัดการค่ะ โอเคค่ะ เราต้องป้องกันนะคะ นี่แน่ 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 อืม นี่แน่ อืม บอสมาแล้ว จัดการบอสเลย โอเค หลบแป๊บ นี่แน่ ฟัน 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 เออ เออ สลับแป๊บ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับเกม Sword Adventure นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายสายให้เราเลือกด้วยนะคะ ก็น้องๆคนไหนนะคะ ที่เกิดชอบนะคะ ก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะคะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ